สวัสดีครับพี่ลูกค้าทุกท่านนะครับผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูนะครับ เครื่องถ่วงล้อดีๆเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เรานะครับตรงหน้าเราเนี่ยคือล้อขอบ15นะครับใส่ยางขนาด195 65 R15 นะครับ อันนี้เดี๋ยว เราจะทำการถ่วงนะ นี้ เพิ่งใส่ยางนะครับเติมลมขึ้นรูปอะไรนะครับเติมลมไนโตรเจนเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะมา ถ่วงล้อกันนะครับอันนี้เสร็จไปหมดแล้วนะเสร็จไปหมดแล้ว ในการถ่วงล้อแบบ dynamic นะครับ แต่สักครู่นะผมขออนุญาตวาง โทรศัพท์แป๊บนึง สำหรับ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ การวัดค่านะครับ ก็ต้อง trick เล็กๆน้อยๆกับสำหรับการวัดค่านะครับ ตัวการ insert ค่าของยางเนี่ยสำหรับตัวนี้นะครับหลายๆร้านนะเห็นว่ามีนะแต่ไม่ค่อยได้ใช้กันเพราะเขาส่วนใหญ่เขาจะวัดตรงนี้นะครับ การวัดตรงนี้เนี่ยนะครับเขาคิดว่าเป็นการวัดหน้ายางหน้าล้อแม็กครับ อย่างเงี้ยวัดได้7นะครับแต่จริงๆเนี่ยพอวัดได้7เนี่ยมันจะต้อง-1มันจะเท่ากับหน้าล้อแม็กของแท้แล้ว ล้อแม็กตัวนี้จะเท่ากับ6นะครับแต่ตัวนี้เวลาวัดเนี่ยมันจะบวก1ไปเสมอนะครับซึ่งมันเป็นการวัดที่มันไม่ตรงทุกคนก็สงสัยว่าเอ้ยเอามาทำอะไร มันวัดแล้วไม่ตรงนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เอาไว้วัดตรงเมื่อกี้นะฮะมันเอาไว้วัดแก้มถึงแก้มครับแก้มตรงนี้นะครับถึงแก้มตัวนี้ ด้วยเหตุผลที่ว่า เครื่องถ่วงล้อเนี่ยครับไม่รู้หรอกว่าเราจะเอาล้อขนาดไหนยางขนาดไหนนะฮะ มาถ่วงกับเขาเครื่องตัวนี้มันคือเครื่องถ่วงยางนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดเนี่ย นะครับเราก็ต้องวัดจากตัวนี้นะฮะแก้มยางฝั่งหนึ่งถึงฝั่งหนึ่งเนี่ยแล้วใส่ค่าเข้าไปเขาถึงจะได้ทราบครับว่า ตอนนี้ใช้ยางประมาณหน้ากว้างเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ระยะห่างจากจุดหมุนนะครับไปจนถึงแขนแนวแรงเนี่ยระยะเท่าไหร่นะครับจะใช้ตรงนี้นะครับห่างกันประมาณ10นะครับแล้วก็ insert ค่าเข้าไปแล้วก็ล้อขอบ15นะครับแล้วก็ใส่ input ค่าเข้าไปนะครับต่อมานะครับ แล้วก็สำคัญไปจนถึงตัวไกด์ตัวนี้ด้วยนะครับ เหล็กนำนะครับถ้าเกิดวัดพอดีเนี่ยนะครับใช้ตัวพอดีพอดีเนี่ยการถ่วงเนี่ยจะแม่นยำมากขึ้นนะครับ อันนี้หมุนได้0 0ผมยังไม่ได้ถ่วงนะ แสดงว่าล้อนี้มันแม่นอยู่แล้วครับผมจะไม่สัมผัสอะไรนะผมจะไม่สัมผัสอะไรนะครับ ผมเพียงแค่จะทำอย่างนี้ครับเอาลง เดี๋ยวเราจะเอาลง เอาล้อลงนะฮะ เอาล้อลงเลยมา เอาล้อลงนะครับนี่นะเดี๋ยวใส่เข้าไปใหม่นะ ใส่เข้าไปใหม่นะครับเปลี่ยนตำแหน่งด้วย เปลี่ยนตำแหน่งด้วยนะครับ โอเค ล็อกแล้วนะ ล็อกแล้วครับถ้าเกิดเครื่องตั้งศูนย์โทษครับคือถ้าเกิดเครื่องถ่วงล้อที่แม่นจริงๆเนี่ย ครั้งแรกอ่านได้ศูนย์ครั้งต่อไปต้องอ่านได้เท่าเดิมก็คือ000นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนตำแหน่งอะไรเอาออกหมดเลยนะ ใส่มั่วๆเลย ขึ้น000นะครับ000นี่คือการถ่วงล้อแบบ dynamic และเป็นเครื่องที่แม่นยำนะครับ ไม่ว่าจะออกกี่ครั้ง ใส่เข้าไปใหม่ยังไง เครื่องแสดงผลต้องได้000นะครับ จะไม่มีการ ได้ค่าอื่นนะครับผมดูนะ ล้อนี้ผมไม่แปะอะไรเลยนะ มาเนียนๆเลยมายังไงไปอย่างนั้นนะครับ ติดตั้งนะครับ จุดเหลืองตรงจุ๊บนะครับ จุดเหลืองตรงจุ๊บนะครับเพราะว่าล้อนี้ ไม่มีจุดขาวมานะครับเราเลยจะต้องใช้จุดอ้างอิงคือเอาจุ๊บลมเป็นตรงกับจุดเหลืองนะครับอันนี้น้องๆที่ร้านจัดการให้เรียบร้อยนะครับทุกคนเป็นหมดครับแต่ถ้าเกิดว่ามีจุดสีขาวอยู่ที่ล้อนะครับหรือจุดอยู่ที่ล้อเนี่ยแสดงให้เห็นว่าล้อนี้มีรัศมีกลมที่สุดคือตรงนั้นเราจะใช้จุดสีแดงตรง นะครับแล้วเวลาถ่วงเนี่ยมันจะแม่นยำที่สุดเครื่องนี้ถ่วงด้วยระบบ dynamic คือใช้ความเร็วค่อนข้างสูงประมาณหนึ่งกว่าปกติเล็กน้อยนะครับและจะแม่นยำมากนะครับเมื่อล้อหน้ากว้าง ตั้งแต่7 8 ถึง 10นะครับ จะแม่นยำมากนะครับเรียกว่าแทบจะไม่ต้องถ่วงจี้เลย นะครับ น้องๆเครื่องถ่วงจี้เลยนะครับก็สามารถจบงานล้อออฟโรดได้นะครับหรือล้อที่มีขนาดกว้างอย่าง AMG ได้ครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับวิธีการใช้ก้ามปูนะครับในการวัดแก้มยางนะครับเครื่องนี้คือเครื่องถ่วงยางครับ วัดที่แก้มยางถ้าเกิดว่าใครยังวัดที่ล้ออยู่ผิดนะครับ ผิดนะครับ น่าจะได้สังเกตกันแล้วแหละว่าล้อเนี่ยเวลาวัดมันจะไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนมาวัดที่ตัวยางครับเพราะว่าถ้าเกิดเราวัดที่ตัวยางเนี่ยเราวัดถูกเนี่ยการใช้ตะกั่วนะครับจะน้อยลงนะครับแล้วก็ความแม่นยำในการถ่วงล้อจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ